ไทยนะครับในแถบ ของเอเชียเนี่ยคือมันเป็นไม้ท้องถิ่นนะครับที่เราใช้อยู่แล้วก็ มัน อยู่ในวิถีชีวิตนะครับที่เราใช้แล้วก็ เห็นบ่อยเพราะฉะนั้นคือ เรื่องของสภาพแวดล้อมเนี่ยมันช่วยได้แล้วที่บอกว่าก็คือว่าไม่มีต้นไม้ชนิดไหนที่ไม่เป็นยาในแพทย์แผนไทยเนี่ยมันจะใช้ทั้งพืชวัตถุสัตว์วัตถุแล้วก็แร่ธาตุซึ่งทุกอย่างก็สรุปแล้วก็คือทุกอย่างในโลกแม้กระทั่งร่างกายของคน ก็เส้นผมฟันอะไรก็เป็นสมุนไพรด้วยแต่ว่าก็ใช้ ในการประกอบตำรับหรืออะไรมากกว่านะครับ การปลูกที่เราใช้ในการทำยาของโรงพยาบาลเนี่ยเราจะใช้ระบบเป็นเกษตรอินทรีย์ซึ่งจะไม่มีการใช้สารเคมีแล้วก็เรียกว่าปลูกแบบธรรมชาติไม่ได้ปลูกเป็นแปลงใหญ่ นะครับจะปลูกเป็นช่องเล็กๆผสมผสานกันไปเหมือนกับการจัดสวนนะครับก็คือถ้าเราทำลงตัวมันก็เป็นสวนไม้ประดับได้อยู่ดีจริงๆแล้วเนี่ยการปลูกแบบระบบเกษตรอินทรีย์ง่ายๆก็คือจะปลูกไม้อย่างน้อย3ระดับ นะครับก็คือไม้ยืนต้น นะครับ มีไม้ระดับกลางหรือไม้พุ่ม แล้วก็ไม้ระดับล่างคือพื้นดินหรือคลุมดินการรบกวนของแมลงเนี่ยมันก็จะเป็นส่วนหนึ่งคือพืชแมลงเนี่ยแต่ละชนิดมันจะไม่เหมือนกันใช่ไหมครับ อย่างเช่นที่บอกว่าเข้าระบบนิเวศด้วย ก็ตัวมดก็จะไปกินแมลง นะครับหรือว่าอาจจะนกมากินแมลง งูหรือสัตว์อื่นที่มันเป็นนักล่ามันจะเป็นวงจรของเขามันก็จะจัดการของเขาเอง คือโดยระบบนิเวศพูดอย่างนี้นะครับก็คือระบบนิเวศเนี่ยมันจะดูแลตัวของเขาเองอยู่แล้วแล้วก็จะลดการใช้สารเคมีหรือกำจัดแมลงได้ไปในตัวนะครับก็จะมีพืชหลายชนิด ผักสวนครัว นะครับอันนี้ก็คือเรามองข้ามอย่างมากคิดว่าไม่เป็นแต่ฝรั่งเนี่ยเขาถือว่าเป็นสมุนไพรทั้งหมด ผักสวนครัวอย่างสะระแหน่นะครับกะเพราขมิ้นชันกระชายกระเทียมหัวหอม หรือว่าพวกผักตำลึงอย่างนี้นะครับปูเล่อย่างเงี้ยนะครับอันนี้เป็นที่เป็นของต่างประเทศด้วยเนี่ย แม้กระทั่งดอกอัญชัน ดอกเล็บมือนางอย่างเงี้ยครับคือไม้ดอกไม้ประดับทุกอย่างครับก็คือ เป็นพืชที่ปลูกง่ายประดับบ้านได้ด้วยใช้ประโยชน์ทางยาได้ด้วยนะครับทุกอย่างครับ คือเราใช้หลายมาตรฐาน นะครับ นอกจากเรื่องของระบบเกษตรอินทรีย์ที่บอกเริ่มต้นตั้งแต่ปลูกนะครับ อันที่2ก็คืองานวิจัยนะครับในปัจจุบัน อันที่3เราก็ต้อง เอามาเทียบกับตำราหรือสรรพคุณแผนโบราณด้วย ซึ่งมันจะต้องมาแมทกันหรือว่าสอดคล้องกันนะครับ ว่ายืนยันว่า คำกล่าวอ้างหรือวิธีการรักษาผลการรักษาของยาแผนโบราณ มันได้ผลตามงานวิจัยจริงๆ ว่าวิจัยเพิ่มหรือว่า ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับว่ามันได้ผลจริง
เริ่มต้นที่ตัวสมุนไพรนะครับ จะประกอบด้วย 2 ชนิดด้วยกันนะครับ โดยตัวรากขันมอญเนี่ยเราจะใช้ทุกส่วนของลำต้นนะครับ และส่วนปีกไก่ดำเนี่ยเราจะใช้แค่เพียงแค่ใบนะครับนำส่วนผสมทั้งสองอย่างนะครับในอัตราส่วนที่เท่ากันนะครับ ลงมาใส่ใน เป็นโหลแก้วก็ได้นะครับ ที่เราจะใช้แล้วก็หมักด้วยแอลกอฮอล์ 95% นะครับ ทิ้งไว้ประมาณสัก 7 วันนะครับ ก็จะได้ตัวยาออกมานะครับ ส่วนตัวนี้ก็คือเป็นน้ำมันมะพร้าวนะครับ เราอาจจะใช้เป็นน้ำมันงาก็ได้นะครับ เป็นส่วนผสมรวมกันนะครับ โดยให้นำอัตราส่วนเนี่ยที่น้ำมันมะพร้าว1ส่วนกับ ตัวยาที่กรองมาได้1ส่วนนะครับ ในอัตราส่วนที่เท่ากันนะครับ เมื่อเราได้ยาแล้วเนี่ยเราก็จะเอาลงไปเทลงในกระทะนะครับ เคี่ยวนานสักประมาณ 1-2 ชั่วโมง เราก็อาจจะดูว่าตัวชั้นใสๆของแอลกอฮอล์เนี่ยมันระเหยไปหมดขึ้นหมดแล้วหรือยังนะครับ เมื่อแอลกอฮอล์เนี่ยระเหยขึ้นหมดเนี่ยเราก็ยกจากเตาไฟนะครับ ก็จะได้เป็นส่วนผสมที่เราทำการ เคี่ยวเสร็จแล้วนะครับ อยู่ในชามนี้นะครับ โดยตัวยาตัวนี้นะครับ ก็จะมีสรรพคุณเกี่ยวกับเรื่องแก้ปวดเมื่อยนะครับ ปวดกล้ามเนื้อโดยแตะมาแล้วก็ทาบริเวณที่มีการปวดนะครับ สามารถทาได้บ่อยๆนะครับ ไม่มีอันตราย ครับ สมัยนี้คนมักจะมองข้ามเรื่องสมุนไพรไป ก็อยากจะให้นำสมุนไพรที่อยู่ตามข้างบ้านเนี่ยเอามานำมาศึกษาดูนะครับ ว่าต้นนี้ชื่อต้นว่าอะไรมีสรรพคุณอะไร แล้วก็นำมาประยุกต์ใช้ให้เข้ากับชีวิตประจำวันนะครับ เป็นการ ลดการใช้ยาจาก แผนปัจจุบัน หรือว่าเป็นยาที่รับมาจากทางต่างประเทศนะครับ